อ่ากราบสวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับพ่อเบิร์ดนากุ้ง <coughs> ทำแท่นนะครับ วิทน้ำ วิทน้ำไผ่อยู่นี่ แท่นอยู่นู่น ทาสีอยู่นะครับผม ทางนู้นสีฟ้า นี่ก็ซ่อมเครื่องนะฮะ จี เอ เจ็ดศูนย์ โอเวอร์ต้านะฮะ ตามก็ น้ำลงอ่าง น้ำมันเครื่องมาก็เหลวนะ เป็นน้ำผสมน้ำไปแหละ เททิ้งแล้วพอเทไปแล้ว นะ เดี๋ยวมาลองทำให้มันติดก่อนนะครับผม โอ้ทำไมมันเย็นขนาดนี้พระ
เลิศจัดมันคือ
ยังคักเลย อันนี้ทำอะไรมันพระ
ให้มันดึงวาวยกต่ำไปหน่อย
ไม่ติด
มันเป็นจะไหลดัน
บอกไว้ก่อนนะพ่อไม่เคยทำนะฮะตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ของญี่ปุ่นแท้เปล่า
เกิดมาทำนะตัวนี้
<laughs> ของญี่ปุ่นแท้อยู่นะ แท้นอก <laughs> ชมว่าเท่ดี เดี๋ยวมาดูว่าว่ามันจะติดหรือเปล่า ก็ถ้าไม่ติดก็นั่นแหละเครื่องฉุด ถ้าไม่ฉุดฉุดแล้วไม่ติดอีกก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ามันจะมีอะไรบ้าง นี่ก็ซื้อ <coughs> มันเครื่องมาฮะ นี่น้ำมันเครื่อง ตัวหนึ่ง เกนนะฮะ ของ เดี๋ยวเปิดฝาดูนะครับผม มีใครช่วยคอมเมนต์มาได้ไหม <laughs> เนี่ยไอ้ประเก็นเนี่ยมันแท้หรือมันปลอมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยจะน่าใช้เลย เนี่ยฮะประเก็นฝา ที เอ เจ็ดศูนย์
แท้หมด
แท้หมด <laughs> น่าจะแท้หมด <laughs> ประเก็นแล้วก็อันนี้จะเป็นซองโซล่านะ นี่ซองโซล่า เปิดให้ดู แท้หมด เนี่ยฮะ ทำทุกรอบ เครื่องทุกตัวมานี่เจอกองโซล่าเย็นๆมาตลอด ดำทุกตัว ไปไปดู ไปดูตอน ติดกันทีเดียวเลยนะฮะ คลิปนี้ไปไวๆหน่อย มา ลองกันเลยดีกว่า <laughs> จะติดหรือเปล่า <coughs> น่ากลัวชิบหาย
ปั๊มดีอยู่
เออติดเลย รอดตัวไปติดง่าย น้ำมันเครื่องขึ้นไหมเนี่ยครับ เออมันมีไอตัวนี้ดีดขึ้นมาอยู่เนี่ย ใช่ไหมเออใช่เนี่ย
อืม ขึ้นไม่ติดง่ายอยู่
มันก็ติดง่ายนะ แหมนิ่งซะด้วย น้ำมันเครื่องก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าแล้วเครื่องแรงอัดดีอยู่นะมันก็น่าจะไอ้นี่ได้ แต่ปัญหาน้ำเข้าอ่างเนี่ยแหละ
อ่างไม่มีรูระบายมันเป็นยังไงวะเนี่ยตันนั่น
<laughs> เริ่มฟอดแฟดอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ยแหละ
พ่น พ่นฝาวาล์วแล้ว
<laughs> นี่นะฮะ ไอระบาย
พ่นฝาวาล์วเลย
ถ้าตัวระบายตันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาการ
แล้วมันอยู่ตรงไหนรุ่นนี้
เออ
คือทำได้แค่นั้น
<laughs> มันเป็นเหมือนกับ อี ที ตัวนั้นนะโอ้โห เอามาหมาล่าอุดสาย
อยู่ข้างบนนี่ก็ไม่มี
งงไปหมดเลย ว่าแล้วทิ้งไม่ได้เลยเครื่องตัวเก่าๆ ใช่ตันไปอีกแล้วครับ ตันนะ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกันเลย
โอ้ทำไมลื้อดูมันไอ้นี่ด้วยนะ เออเดี๋ยว ดูตอนไอ้นี่นะครับผม เราหาการน้ำลงอ่างอยู่นะฮะ ก็เป็นว่าติดง่ายใช้ง่ายอยู่ ไม่ค่อยเกแต่ ไอ้ สายไอ้ระบายไอ้ระบายอ่างนะฮะ ก้นอ่าง หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวงมมันแป๊บหนึ่ง
งง
อืม หาตั้งนาน <laughs> เพิ่งเจออยู่นี่ อุดจริงๆด้วย พ่อเจาะไปแล้วเมื่อกี้ ทุกตัวเลยนะ เอาของมาให้ทำงานวุ่นวายไปหมดเลย
เครื่องเก่าเช็คเช็คทุกระบบ
ระบายไหมปะระบายแล้วมั้งเครื่องลื่นแล้วเนี่ย เนี่ยเสียงเครื่องลื่นแล้ว แหม ไอเลดองเราก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> นิ่ง
มันเครื่องมันร้อนๆหน่อย
แล้วก็ขึ้นนะ ขึ้น เนี่ยติดเครื่องดูนะพักหนึ่ง
เดี๋ยวมันนิ่งดีนะ
มันจะลงหรือเปล่าทีนี้น้ำ ไม่แน่ก็เขาอาจจะจอดแบบไว้นานแล้วโดนน้ำฝนเงี้ยป่ะเข้าท่อเข้าอะไร แต่น้ำในหม้อน้ำไม่ซุดก็ไม่เป็นไร
น้ำขึ้น
แต่มันร้อนเนี่ย มันดันปล่อยทิ้งอะไรเนี่ย
ดัน
ร้อนไหม ไม่ร้อน หนูเติมไปเยอะด้วยฝานี่ใช้ได้เปล่าไม่รู้ฝาปิดไอ้เนี่ย น่าใช้ได้ ของโซล่าเปลี่ยนไปแล้วนะ ของโซล่า ของใหม่ เปลี่ยนให้เรียบร้อย รันไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง อืม ค่อยดีหน่อย นี่นะ ไม่มีเสียงเหมือนยางรั่วนะครับผม ไอเสียงยางรั่วออกตอนไหนล่ะเรียบร้อย
สตาร์ทมือ
นะพร้อมปิดงาน
อืม
กดถ่ายอ่ะ
ยกควงได้อะ
เออเลยนะ
หรือสายพานนะ ท่อนิ่มดีนะ
เออพอดี
โอ้ยางกระโดด
แรงไม่แรงอ่ะ
ยางกระโดดตึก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 
แรงไม่แรงอ่ะดูเลย
เนี่ยโครงเข็น ปั๊ม
เออโอเคจริง
เครื่องมันจะไม่ไหว
ปั๊มเครื่อง
เครื่องมันแรงแค่นี้เอง
แรงน้อยเจ็ดศูนย์
แต่แรงเอง
ก็นี่คานทำเองนะฮะ
ต้อง ทดดินใหม่
คานทำเอง แหมเหมือนซื้อเข้ามาเลยเนาะ ใครเชื่อบ้างเนี่ยพ่อเบิร์ตทำเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะ ว่าตัดเหล็กวุ่นเชื่อมสองบ้าน ต้องเอาไปเชื่อมบ้านโน้น ก็ประมาณนี้สนใจกรีดการ์ดเข้ามาได้
กลาง
อืมโทรเข้ามาก็ได้เพจก็มีนะครับผมก็ฝากกันไว้แค่นี้ฮะ
ไม่บอกชื่อเพจเหรอ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
บอกชื่อเพจเลยเด้
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้
เหมือนเดิม
อืมทิ้งลิงก์ไว้
งดอีกก็กิ้งกลางมา
สนใจก็กรีดการ์ดกันเข้ามาได้ ฮะจบไปแล้วกับตัวนี้ ทั้งคานทั้งเครื่องจบท่อก็ทำนะฮะ ทากาวไปด้วย โอเคฮะ ไปแล้ว